หน่วยเรือโพนพิสัย หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตหนองคาย บูรณาการกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ยึดยาบ้า สองแสน เม็ด ส่วนผู้ต้องหาอาศัยความมืดหลบหนีไปได้ ที่หน่วยเรือพลพิสัยหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคาย นาวาเอกจิลักษณ์ผูกทอง ผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคาย นายสมบัติค้อนทอง ผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากร ด่านศุลกากรหนองคาย พันตำรวจโทนฤทธิ์แสงคำ รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพนพิสัย พันตำรวจโทพิมลประดิษฐ์ด้วง หัวหน้าชุดตรวจสอบและรวบรวมข่าวสาร กอรมนจังหวัดหนองคาย ร้อยตำรวจเอกสุพลนิติพันธ์ ผู้บังคับหมวดตำรวจตระเวนชายแดน สองสี่ห้าหนึ่ง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอโพนพิสัย กองร้อยเฉพาะกิจทหารพราน สองหนึ่งศูนย์ห้า ร้อยสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดที่หนึ่ง กองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และตำรวจน้ำ ได้ร่วมกันแถลงผลการตรวจยึดยาบ้าจำนวน สองแสน เม็ด พร้อมรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน ได้ที่บริเวณเขื่อนป้องกันตลิ่งบ้านแดนเมือง ตำบลวัดหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ที่ลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน การตรวจยึดครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา เรือเอกธนกร ฤทธิ์จอหอ หัวหน้าหน่วยเรือโพนพิสัย ได้รับแจ้งว่าจะมีการลักลอบส่งยาเสพติดบริเวณบ้านแดนเมือง ตำบลวัดหลวง อำเภอโพนพิสัย จึงได้รายงานให้นาวาเอกจิระผูกทอง ผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคายทราบ พร้อมประสานงานหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ร่วมกันจัดกำลังดักซุ่ม ตามที่ได้รับแจ้ง จนกระทั่ง จนกระทั่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ได้ใช้กล้องส่องกลางคืนพบเรือ กีบเพลายาว พบผู้ต้องสงสัยนั่งมาด้วย สามคน กำลังพายเรือมุ่งหน้ามาที่บริเวณที่ได้รับแจ้ง จากนั้นได้เข้าจอดบริเวณริมฝั่งโขง เขื่อนป้องกันตลิ่งบ้านแดนเมือง พบบุคคลต้องสงสัยขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาบริเวณดังกล่าวจำนวนสองคัน บุคคลต้องสงสัยได้ลงจากรถไปนำกระสอบขึ้นมาบนฝั่ง เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตนขอตรวจค้น บุคคลต้องสงสัยตกใจทิ้งกระสอบดังกล่าวไว้ อาศัยความมืด ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปได้หนึ่งคัน เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ พบรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน และกระสอบสีดำหนึ่งกระสอบ จึงได้เปิดดูพบด้านในบรรจุยาบ้า จึงได้นำของกลางทั้งหมดนำไปทำการตรวจสอบอย่างละเอียดและลงบันทึกที่หน่วยเรือโพนพิสัย รวมยาเสพติดที่ตรวจนับได้ครั้งนี้ สองแสน เม็ด เจ้าหน้าที่จึงได้นำของกลางส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรโพนพิสัย ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป